3 มื้อ
หญ้าหยังที่มันบ่ลงเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์
นี่บ่คือหญ้าคอมมิวนิสต์
เออ หญ้าคอมมิวนิสต์ นั่นน่ะมันแบบได้หลายม่วน ซ้ำอีกเทื่อสอง เรียบร้อย
จักมื้อเฮาจั่งมาซ้ำนี่
ก็เฮาก็เบิ่งภายใน 4 มื้อ
บ่
4 มื้อ 5 มื้อมันบ่ยุบ มันเป็นหญ้าแก่
ครับ
ก็สิมาทางที่
อันสูตรผสมเจ้าใส่อิหยังแหน่หั่นน่ะ
สูตรผสมมีแต่บักนาว
น้ำบักนาวกับหยังอีก เอาลองไล่ให้พี่น้องฟังเบิ่งล่ะ
มันก็มีแต่บักนาวเท่านั้นล่ะ
ครับ
พอดีเฮาสิตวงฝา เทฝามันลงแล้วก็เทน้ำหมักลง
น้ำหมักตานาชัยนี่ใส่จักถ้วยตวง
สามฝา
สามถาถ้วยตวงนั่นล่ะ
เออ สามฝาถ้วยตวง
ครับ
แล้วเฮาก็เทน้ำใส่จนสิเต็ม แล้วก็เอามือลงกวน กวนมาเฮาจึงเทน้ำบักนาวลงก็กวนอีก
อ๋อ บ่แม่นใส่เทื่อเดียวแล้วปาบเดียวเลยติซั่นน่ะ
ใส่เทื่อเดียวก็ได้ น้ำบักนาวนี่เฮา พอดีเฮาเทอันน้ำหมักลงแล้วก็เฮาก็เทน้ำบักนาวลงเลยก็ได้ เทน้ำลงมา
น้ำมะนาวเฮาสิใส่หลายปานใด สมมุติว่าเฮาใส่สามถ้วยตวงนี่
ประมาณใส่โลดหกหน่วย
บ่
หกหน่วย
อ๋อ ครับ ครับ
หกหน่วย เจ็ดหน่วย คันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะ แล้วแต่
นี่สูตรที่มันเฮ็ดให้หญ้านี่เหลืองนี่ก็สามถ้วยบ่นี่
สามถ้วย
โอ้ บักนาวก็ห้าหกหน่วย
เออ ห้าหกหน่วย แต่ว่าน้ำสำคัญที่สุดคือเป็นน้ำบาดาลกับน้ำฝน
อันน้ำนำไฮ่นาได้บ่
บ่ได้ บ่ตาย
จักแล้วว่าเอาง่ายๆ ว่าตักเอาโลด
บ่ตาย
บ่
มันอันน้ำไฮ่นามันอาจจะมีสารเคมีเจือปน
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะว่าน้ำหมักนี่มันสิเป็นจุลินทรีย์ เป็นจุลินทรีย์
ต้องใส่น้ำบาดาลหรือน้ำประปา
น้ำประปา น้ำฝน ใส่น้ำบาดาล น้ำประปา น้ำฝน
ครับ ครับ ถ้าได้สิพาออกทาง